วันนี้เราจะมาทำความสะอาดกระเป๋ากันนะคะ สกปรกจากการใช้งานนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ สีหมองด้วยนะคะ แล้วก็คราบสกปรกเต็มเลยนะคะ ด้านในนะคะเห็นไหมคะ เลอะและสกปรกจากการใช้งาน เราจะใช้นะคะ ข้างในเป็นผ้านะคะ เราจะใช้สเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋าและรองเท้าได้ขวดสีดำนะคะ ของร้านมีมีซักอบรีด ฉีดไว้ด้านในเลยนะคะ ลูกค้าฉีดลงไปอย่างนี้เลยนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาที ลูกค้าก็ทำความสะอาดได้เลยนะคะ ทำได้ทั้งเปียกและแห้งนะคะ ลูกค้า หลังจากนั้นนะคะ ข้างนอกนี่นะคะ เราทำความสะอาดด้านในเสร็จแล้ว ข้างนอกนี่เราก็จะใช้มิกวันนะคะเขย่าทุกครั้งก่อนใช้นะคะ ฉีดและเช็ดเสร็จในขั้นตอนเดียว เราจะฉีดตรงนี้นะคะ ฉีดทิ้งไว้ แล้วเราก็จะเอาผ้านะคะ เช็ดถูทำความสะอาดนะคะ จนกว่าจะสะอาดเลยนะคะ ลูกค้าพอเสร็จแล้วมันจะเงาขึ้นนะคะ ลูกค้าขจัดคราบแล้วก็ทำให้หนังสีใสขึ้นคราบสกปรกก็จะหลุดออกไปนะคะ ส่วนซิปนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องทำความสะอาดด้วยเหมือนกัน ซิปก็จะกลับมาเงาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คราบสกปรกเห็นไหมคะ สกปรกมากเลยนะคะ สายหนังนี่เราก็ต้องใช้มิกวันนะคะ สายคล้องกระเป๋า ใช้มิกวันฉีดทิ้งไว้นี่เหมือนกันค่ะ แล้วเราก็จะทำความสะอาด เดี๋ยวเราทำความสะอาดเสร็จทั้งใบนะคะ เราจะมาให้ดูผลงานกันนะคะ ว่าสีจะกลับมาใสขึ้นไหมคราบสกปรกต่างๆ ที่เกิดจากการใช้งานนี่จะหลุดออกไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ทำความสะอาดนะคะ ลูกค้าที่กระเป๋าหนังนะคะ สีกลับมาสวยขึ้นเลยนะคะ เห็นไหมคะคราบสกปรกจากการใช้งานก็หลุดออกไปหมดเลยนะคะ หนังเงาขึ้นนิ่มขึ้นด้วยนะคะ ลูกค้าซิปนี่เราก็ต้องขัดนะคะ ขัดให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คราบสกปรกข้างในนะคะ ก็สะอาดขึ้น สายสะพายแล้วก็ขัดให้นะคะอะไหล่แล้วก็ขัดให้เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ สะอาดขึ้นเลยนะคะ ใช้คู่นี้นะคะ สเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋าและรองเท้าได้ของร้านมีมีซักอบรีดร่วมกับมิกวันนะคะ สเปรย์น้ำนมฉีดและเช็ดเสร็จในขั้นตอนเดียว นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ